สวัสดีครับ ช่องลุงพรออนไลน์นะครับกลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับลุงพร สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง พิธีสอนขวัญหรือว่าพิธีเอิ้นขวัญนะครับ ซึ่งก็เป็นประเพณีที่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะ ก็เป็น พิธีพิธีกรรมหนึ่งนะครับที่ ชาวอีสานบ้านของเฮาได้ทำกันมานะครับซึ่งก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ มีพิธีกรรมนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า มีความเชื่อว่า ในตนในตัวของเฮานี่มีขวัญประจำตัวหรือว่า หรืออาจสิเป็นวิญญาณหรือว่าขวัญนั่นนะครับอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันเนาะ สำหรับสิ่งสิ่งนี้นะครับก็เป็นความเชื่อของ คนของคนกลุ่มหนึ่งสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาติดตามกะ กะขอให้รับชมรับฟัง โดยการใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม สำหรับ พิธีกรรมเหล่านี้นะครับเฮ็ดขึ้นเพื่อ ไปเอื้อนเอาขวัญสำหรับผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับ ก็ติดตามลุงพรไปเบิ่งนะครับว่าพิธีกรรมเหล่านี้เพิ่นสิเฮ็ดกันจังไดแน่นะครับ ตามลุงพรไปเบิ่งนำกันนะครับผม พูนบ้านเพิ่นหลังขาวๆก็บ่ไกลปานใดนะครับจากนี้ไป ประมาณสองเซนเนาะ แล้วค่อยติดตามไปเบิ่งนำกันว่าพิธีกรรมนี้เพิ่นสิเฮ็ดกันแบบใด
ขอบอยากสิรวยแทงหวยจนแปนมินลิน โอ้สินนอสินของข่อยจักเป็นจังได้ แทงสามหกสี่
ความหวังสุดท้ายครับ
กระดันไปออกโตใหม่
ชื่นใจแก่กันท่อง ในระหว่างการเดินทางครับพี่น้อง
ขอบว่าอยากได้ จำไปหอดหน้าหอดเฮือนถ้าออกเจ๋งเจ๋งโตดเต่งคือพระเพิ่นเว้า คนมาโลดเราให้เมาหอดกี่ไกเดือน อันนี้อิหยัง ความหวังเหลือแต่เสียมเหียน ขายเมิดจนเพียนฮอดเฮือนกะบ่มีนอนโอเวนอกรรม ดันจำไปเบิดฮอดหมู เมียแลน้ำสู่ย้อนหวยแต่งวดก่อนก่อนคันถือเจ๋งเจ๋งเจ้ามือกะพัดกะพร ใจบ่เป็นก่อนอ่อนซ้อนเทิงอุกเทิง
ฮ แล้วมื้อนี้ลุงพรสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดกันจังไดแน่นะครับ อันสำหรับพิธีกรรมเหล่านี้นะครับเพิ่นสิเฮ็ดกับบุคคลที่ได้รับ อุบัติเหตุอย่างเช่นว่า รถส้นตกกกไม้ควายส้นหรือว่า ตกเฮียนตกซ่านเนี่ยได้รับอุบัติเหตุมาแบบเจ็บปวดนะครับ ในความเชื่อของ ทางอีสานบ้านเฮานี่เพิ่นก็ เพิ่นคิดว่าขวัญที่อยู่ในตัวของเฮานี่ สิหลุดออกไปในขณะที่ตกใจ ในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุอยู่นั่นเนาะ ที่นี่พ่อ รักษาตัวได้ระดับหนึ่งแล้วเพิ่นก็สิมาเอื้อนเอาขวัญเข้ามาสู่เนื้อสู่กายนะครับ แล้วมาเบิ่งพิธีกรรมว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่นะครับ <laughs> อ่ะ คุณแม่ร้อยเพิ่นก็มาแล้วเพิ่นก็สิมาร่วมพิธีนำกันนี่ล่ะ แล้วต่อไปนะครับ เดี๋ยวลุงพรสิพาไปเบิ่ง อ่า เคียงที่เพิ่นสิเอามาประกอบ ในการทำพิธีเนาะมีหยังแน่ อันนี้ก็เป็น อ่าเคียง ที่เพิ่นเอิ้นเอามาประกอบในการทำพิธีกรรมเนาะ ก็สิมี
สิมีใคร
มีกล้วยสองหน่วยบัดนี้
ข้าหมากได้ระบบ
มีกล้วยสองหน่วยเนาะ
บักแดนมันมาตะเวนอยู่ว่าจะได้พายาไปว่าสั่น
แล้วก็มีเทียน
อ๋อบ่ได้ไปหรอกเอาอยู่นี่เลย
เทียนหาคู่เนาะ ถุงถุงนี่ก็สิเป็นหาคู่เนาะแล้วก็ดอกไม้หาคู่มั้งเนี่ย ดอกไม้หาคู่แล้วก็มีคำหมากเนาะ
อืมเข้ามา
คำหมากคำหนึ่งแล้วก็ฝ้ายผูกแขน แล้วก็ไม้เนาะไม้สำหรับเพิ่นสิเอามาแขวนเข้าต้นแต้นเนาะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ในการทำพิธีเนาะ
อัน ของอย่างของ ของพราหมณ์หรือของ
สำหรับผู้ทำพิธีกรรมมื้อนี้ก็คือคุณแม่ทิพย์เนาะคุณแม่ทิพย์คำเสนาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านของเฮานี่ล่ะที่ เพิ่นเคยเฮ็ดเคยประพฤติปฏิบัติมา อันนี้อันนี้บ่แม่น บ่แม่นแม่ทิพย์เด้อเนี่ย <laughs> เป็นแม่ตุการเนาะเพิ่นก็ มาร่วมทำพิธีแล้วก็หา กำลังเอาเข้ามาใส่ไม้ เออนี่นี่ การเอื้อนขวัญนี่เดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิเอิ้นกันแบบใด ตอนนี้ยังบ่ทันได้พร้อมจ้ะกำลัง ทดสอบเนาะว่าอุปกรณ์ในการทำพร้อมแล้วหรือจังใด
ผ้าไข่อยู่ผ้าไข่อยู่
อันนี้ก็คือคุณแม่ทิพย์เนาะ คุณแม่ทิพย์ผู้เพิ่น สิพาเฮ็ด ข้าวต้นแต้นหรือว่าเอิ้นขวัญเนาะ ผู้เพิ่นเอาผ้าพาดบ่าเอ้าพาดคือกันทั้งสองตัวเนี่ยผ้าสีฟ้าเนาะ
เป็นสีฟ้าจ้ะ
เออสิมาเอิ้นขวัญ
เสียฟ้าเสียไรจ้ะ
ให้ทายนำนี่เด้อให้อนุญาตทายนี่เด้อ
นั่งบังบ่เนี่ย
<laughs> บ่เป็นหยังนะเดี๋ยวค่อยย่างไปเอง อันนี้คุณคุณแม่ฮู้เนาะเพิ่นได้รับอุบัติเหตุถูกรถชนมาเจ็บปวดอยู่พอสมควรก็เลย อ่าตามความเชื่อของพี่น้องโบราณเพิ่นว่าขวัญสิออกออกหนีจากเนื้อจากตัวเนาะในขณะที่กำลังอัน อ่าตกใจได้รับอุบัติเหตุอย่างนั้นเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลย อ่าทำพิธีสิเอิ้นขวัญเข้ามาสู่เนื้อสู่กายเนาะของแม่ ฮู้เนาะ มื้อนี้นะครับเดี๋ยวรอญาติพี่น้องอีกจักหน่อยเดี๋ยวมีพี่น้องมาเดี๋ยวค่อยเบิ่งพิธีกรรมนำกันเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้ เริ่มพิธีแล้วเนาะ อันดับแรกนี่เพิ่นก็ดึงเข้ามาหวดหน่อยนึงแล้วก็มาเทใส่ตรงนี้ล่ะใส่กระด้งเนาะ แล้วเพิ่นก็ สิเอา อ่าขัน ที่แต่งเครื่องมามาว่างตรงกลางเนาะแล้วก็เพิ่นที่ทำพิธีเอิ้นขวัญกันนะครับผม นี่ก็คือคุณแม่ทิพย์เนาะเพิ่นเป็นผู้ทำพิธี เอิ้นเอิ้นขวัญให้คุณแม่ฮู้เนาะ คุณแม่ทิพย์เพิ่นก็สิถือไม้นะครับซึ่งมีฝ้าย มัดย้อนลงมาแล้วก็มีคำเข้ามัดอยู่ตรงปลายเนาะ ในการทำนี่คุณแม่ทิพย์เพิ่นก็สิจับไม้ที่มีคำเข้าย้อนอยู่นี่ ให้นิ่งๆเนาะ ในระหว่างนี้เพิ่นก็สิเชิญ ขวัญเอิ้นขวัญคุณแม่ฮู้ให้เข้ามานะครับ ถ้าขวัญของแม่ฮู้เข้ามาก็ให้แก่งคำเข้า ให้โยนคำเข้าให้ฮู้จักแน่เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็สิบอกให้โยน ไปทางนั้นทางนี้ โยนคำเข้า หมุนวนหรือว่าให้ยาวไป ทางด้านข้าง ด้านใดด้านหนึ่งแล้วแต่เพิ่นสิบอกไปเนาะ ถ้าหากรู้ว่า ขวัญมาแล้วเพิ่นก็สิเชิญให้เข้าไปที่ผ้าที่เพิ่นนั่นเฮ็ดรองไว้เห็นไหม นะเพิ่นสิเฮ็ดไว้สองคนนะครับมันสิมีถือผ้าไว้สองสองอันเพื่อว่าให้ขวัญนั้นเรียกว่าสิเข้าไปอยู่ผ้า
วันดีเอา
ผืนใดเนาะแล้วก็สิ
เอา ไหวแห้งๆ
เพิ่นก็สิห่อเอาขวัญนั้นเนาะ
กันมาแล้วนะ
อืม
เออ เอาแกงรอบด้วยบัดเนี่ยเอาใหญ่หูแกงรอบด้วยเจ้านะเอา
มาสิละมาอยู่เฮียนเฮามาน้ำเขาน้ำน้ำนี่ละ
อืมอืม เอ อมันนำอายข้าวอายน้ำนี่ละมาอยู่ไหนก็มามื้อนี้วันนี้นี่ละเออ
อืม
เออเอา
อยู่ใส่กับมาอย่าไปรีอยู่โฮมไม้โฮมไหลมาอยู่เฮียน่เฮา
บ บ่ให้อยู่มาอยู่เฮียนทางพี่ละ มันอยู่เนี่ยอยู่คิง อืม
อยู่ในป่ายุงสิกัดดิมามาไวๆค่ะ
เออ
อืม
เอาแกงไหวไหว
ถ้าหากว่าขวัญต้องการสิเข้าไปอยู่ในผ้าผืนใดนะครับ คำเข้านั่นก็สิโยนไปหาผ้านั่นเองเนาะ ถ้าคำเข้าโยนไปแล้ว เพิ่นก็สิห่อเอาคำเข้านั่นพร้อม กับเครื่องเซ่นไหว้นะครับ เครื่องที่เพิ่นแต่งใส่นั่นล่ะ ห่อเอาขวัญพร้อมกับ เครื่องเซ่นไหว้ เอาไปให้ผู้เจ็บป่วยหรือคุณแม่ฮู้ล่ะเนาะ เพื่อสิได้เอาขวัญนั่นไปเข้าคิงเข้ากาย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงต่อไปนะครับผม
อืม
ตีวงแล้วละนะ
ตีวงแล้วเด็กเพีย อืม
เอามาแพโลละเอารถคิวน้ำไผ่ก็ไปอยู่
อืม
ไปอยู่น้ำไผ่ก็ไป
อ๋ออ๋ออันนี้มาเทบัตรเนี่ยพูดนะโอ้ย
แห้งแห้งแห้ง
นี่อันโยนแห้งๆอืม
อืม โจอยู่กับผู้ใด โจอยู่กับลูก
หุ่น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ
อืม
ถ้าหากว่าผู้เจ็บป่วยมีความเชื่อในเรื่องนี้อย่างจริงจัง นะครับ ก็สิทำให้ผู้เจ็บป่วยนั้นมีกำลังแรงใจกันขึ้นมาเนาะ ถ้าหากว่ามีกำลัง ใจที่ดี สุขภาพร่างกายก็ย่อมดีนะครับ อันนี้ก็อาจสิเป็นกลอุบายของผู้เฒ่าเก่าโบราณเนาะ ที่สิเรียกขวัญกำลังใจของผู้เจ็บผู้ป่วยกลับคืนมาเนาะ
อ่าก็ที่อยู่ที่ว่าอ้าวอ้าว
คือบอกใส่ไข่นะ
อ่าตอนนี้ก็ได้ห่อได้ตุ้มเอาขวัญแล้วเนาะ
เอาก็เอาใส่เบิดนี่ก็
แล้วก็สิเอาไป อ่าให้ผู้เจ็บป่วยต่อไปนะครับผม
แกยัง เอา อุ้ยก็เฝ้ามัดแขนแล้วก็นะหุ้งเอาตัวกัน เออใช่ละเอาคิดคิดผู้ใด ใส่ กอง
ขอบอยากสิรวยแท่งหวยจนแปลงมินลิน โอ้สิน
หลังจาก
นอสิน
เอิ้นขวัญเรียบร้อยแล้วก็
ของข่อยจักเป็นจัง
ขวัญเข้ามาอยู่ในห่อผ้าแล้วก็เอาไปไว้นะฮะกับ
ได้ แทงสามหกสี
เข้าสู่เนื้อสู่กาย
่ กระดันไปออกตัวใหม่
ของผู้เจ็บป่วยเนาะ บัดนี้ก็
คอบว่าอยากได้ จำไปหอดนาหอดเฮือน
ผูกแขน ต้อนรับเอาขวัญเนาะ ให้มาอยู่เนื้ออยู่กายให้
ถ้าออกเจ๋งเจ๋งโตดเต็งคือพระเพิ่นเว้า
อยู่ดีมีแรง ให้ช่วงให้เศร้าจากการเจ็บการป่วย
คนมาโลดเราให้เมาฮอดอีก
นะครับอันนี้ก็ เป็นความเชื่อของพี่น้องบ้านเฮาที่เคยเฮ็ดมาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะ
อันนี้อิหยัง ความหวังเหลือแต่เสียมเหียน ขายเมิดจนเพียนฮอดเฮือนกะบ่มีนอนโอเวนนอกรรม
ปกตินี่สิไปเอิ้นอยู่
ดันจำไปเบิดฮอดหมู
อยู่หม้องรถล่ม แต่ว่าบัดนี้
เมียแลน้ำสู
เพิ่นคิดว่ามีวิญญาณห้ลาย
ย้อนหวยแต่งวดก่อนก่อน
อยู่ตามถนนหนทางแม่นบ่ ก็เลยบ่อยากไปเอิ้นพุ่น
กันถือเจ๋งเจ๋งเจ้ามือกะพัด
เอ่อย่านว่าอ่า อันขวัญที่บ่แม่นของเจ้าของนี่เข้ามาแทน
กะพร
ความ พิ่นเว้าเนาะ
ใจบ่เป็นก่อน
อันนี้ก็เป็นอ่า
อ่อนซ้อนถึง
พ่อเฒ่าเพิ่นเนาะหรือว่า อ่าสามีของเพิ่นล่ะ ที่ไปรับอุบัติเหตุนำกันแต่ว่าเพิ่นบ่เจ็บหลายเนาะ อ่า
เลขพกส
มีแต่ คุณยายเจ็บหลายกว่า
งวดใด ก็มีแต่จัง แทงเลขออมสิน งวดนี้ก็ไปวัง วัง เหลือแต่หมูลัง ความหวังที่คอยมี อยู่ ขอบจากมีเงินเลยได้เดินแทนรถสองล้อ เลขพกส งวดใดก็มีแต่จัง แทงเลขออมสิน งวดนี้ก็ไปวัง
เสละไฟนะ
วัง
อ่ะยังไม่ได้ต้นกินเลยเด้อ
เหลือแต่หมูลัง
ป้าไปเด้อต้น
ความหวังที่คอยมี อยู
กินข้าวนำค่อยก่อน
่
เพราะว่าซื้อแนวกินไหมแล้ววะ
เอาขวัญก็ได้ขั้นมาอยู่เนี่ยอยู่ตัวเราก็ ให้อยู่แล้วให้ช่วงให้เศร้า การเจ็บการเปลี่ยนทั้งหลายก็ เศร้าซะ อยู่เนี่ยอยู่กายเราจะไปทางไหน สาธุ
เสาที่เสา เสา ว่าเสาติดไปใส่